สวัสดี วันนี้สมรักจะลองมาทำเอ่อหน้ากากสำหรับ ป้องกันละอองฝอย ตอนเราเดินออกไปนอกบ้าน เช่นเอ่อละอองฝอยจาก น้ำลายคนอื่นเอยหรือไม่ก็พวกที่เราจะต้องไปเจอฝนแล้วจะทำให้แมสเราอะไม่มีความเปียกชื้นได้ เราก็จะทำตัวนี้เลยค่ะ เราก็จะทำตัวหน้ากากมันก็คือใช้แผ่นที่เป็นเอ่อ หน้าปกหนังสือต่างๆนะคะ แล้วก็หนังยาง เพราะเราไม่มี เขาเรียกอะไรนะ ที่เป็นยางยืดนะคะ เราไม่มีเราหาได้แค่นี้ ก็เสร็จแล้วเราก็จะมาร้อยข้างๆมันนะคะ ร้อยด้วยหนังยาง วิธีการใช้ของเราก็ง่ายเลย ก็คือใส่เข้าไปในหัวปกตินะคะ โอเค ใส่ไปอย่างนี้เลย ตอนเราออกนอกบ้าน ในในภาวะเช่นนี้ที่ จะไม่มีของขายไม่มีอะไรให้เราเลย อย่างนี้ก็ได้ เออ ออกไปอย่างนี้ก็ได้เนาะ หรือถ้าเราคิดว่า เออ มันดูไอ้นี่ไปนิดนึงใส่หมวกเลยค่ะ เอาหมวกมาใส่เลย แค่นี้เราก็น่าจะป้องกันได้ ส่วนหนึ่งเนาะ ก็คือทำให้การที่เราจะ ป้องกันตัวเองใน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 ส่วนหนึ่งก็น่าจะโอเคขึ้นนะคะ โอเคนะคะ แค่นี้ค่ะ